พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับไปต่อยางบ้างครับมีผายมือ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชมไฟต์การชกของเขมรจอมลีลา จอมกวนบาทา นั่นก็คือยุทธยักษ์กิว ที่ไฟต์นี้ครับโชว์สารพัดลีลาเกียนใส่นักมวยไทย พร้อมด้วยไฟต์แถมอีกหนึ่งไฟต์ครับ แฟนๆจะได้ชมกันอย่างจุใจ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับ จัดขึ้นวันที่ 30 มีนาคมปี 2025 หรือตรงกับปีพศ 2568 ครับที่ประเทศกัมพูชา สดๆร้อนๆครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับ นักชกไทยของเราครับ พยัคฆ์ดำ ส.สกุลนนท์ครับ เจอกับยุทธจักรกิวจากกัมพูชาครับวันนี้ชกในพิกัด 67 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ นักชกไทยมุมน้ำเงินนะครับ พยัคฆ์ดำ ส.สกุลนนท์ครับ 27 ปี สูง 177 เซนติเมตร ยุทธจักรกิว 36 ปีแล้วนะครับมานี่พี่ยุทธโอ้โห พุงนี่พุยนะพี่ยุทธนะ 36 ปีครับ สูง 167 เซนติเมตรครับ นี่นักชกไทยครับกำลังถอดมงคลอยู่นะครับ โอ้โหพี่ยุทธนี่สมบูรณ์จริงๆ ไม่รู้ว่าหลังเลิกมวยเนี่ย ไปเป็นเด็กสมบูรณ์เขมรมาผมก็ไม่รู้นะ อ่ะยกแรกกำลังจะเริ่มต้นคือโอ้โหดูกระตัดผมดูกระตัดผมโคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอันนี้ครับแม่ โอ้โหลิงเกิงเรายังมองครับยังเหลียวมองครับโอ้โหพี่ยุทธแกนี่ตัดผมโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ไทยน้ำเงินนะครับเขมรมุมแดงครับ แต่คู่นี้นี่ส่วนสูงห่างกันพอสมควรเลยนะครับน่าจะละโอ้ยทีมพี่ยุทธแม่ หกเขมรตีลังกาก่อนเลยครับพี่ยุทธโดนตีนของพยัคฆ์ดำไปก่อนครับหนึ่งทีโอ้โห มาถึงยังไม่ได้โชว์ลีลาครับโดนถีบซะแล้ว ขยับเดินเข้าหาครับยุทธจักรกิว ขยับมาเน้นหมูความดุดันความดุดันพร้อมกับผมทรงเป๋ ทรงเป๋โอ้นี่เรียบแป้เป๋ก็ห่างนะโอ้เดินจี้นะครับพี่ยุทธเนี่ยอาศัยความเก่าครับ ชกในบ้านนี่ มันจะมาหน่อมแนมได้ยังไงอ่ะ นี่ครับเตะจอยางไปหนึ่งทีครับแม่พี่ยุทธนี่โหด มาทรงโหดเลยพี่ยุทธเอ้ย เตะต่อยางมีครับโอ้โหเน้นไปที่ช่วงล่างเลยครับกะให้นักมวยไทยนี่ไม่ต้องเดินกลับไทยอ่ะ เราต้องหามกลับดูลีลาดูลีลาพี่ยุทธ โอ้โห นี่เขามีผายมือโอ้โหลีลาแกนี่เหลือรับประทานจริงครับพี่ยุทธครับ ขยับเดินเข้าหาครับยุทธจักรกิวนักชกไทยพยายามถีบครับสาดไปด้วยซ้ายหนึ่งทีครับ โอ้โหเหมือนโดนกระจับครับพี่ยุทธโอ้พี่ยุทธนี่กระเกียนได้โล่งจริงครับ ยังเป็นฝ่ายเดินครับยุทธจักกิวครับไหนไม่โอ้จอยนี่ครับล้มเสร็จปุ๊บพี่ยุทธไม่เย้ยเลยครับพี่ยุทธ โอ้โหทุกรูปแบบจริงๆครับพี่ยุทธครับ ขยับเดินเข้าหาครับนักมวยกัมพูชานะครับยุทธจักกิวนะครับดูโอ้ยชกไปมีความสุขไปยิ้มเย้ยไปโอ้โหอะไรมันจะสุขใจปานนี้ เดินครับยังเป็นฝ่ายจี้ครับนักชกไทยยังแหมยังตั้งรับครับ พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับไต่เจาะยางบ้างครับมีผายมือไม่เท่าไหร่เสียมมึงไม่เท่าไหร่เตะงี้เตะทำไมวะ ขยับเดินเข้าหาครับยุทธจักกิวยังเดินครับขู่ยังต่อโดนถีบหงายท้องไปครับหนึ่งที โอ้โห ทำเป็นเล่นตลอดครับยุทธจักกิวครับแหมคงจะมั่นใจตัวเองครับชกในบ้านชกในประเทศ แหมมันน่าจะหวานเจี๊ยบอะว่างั้นเถอะ ยังเดินครับยุทธจักกิวยังเดินยังจี้ครับยังเกาะติดครับ ขยับแหมจะออกยังไม่กล้าออกครับพยัคฆ์ดำออกไปแล้วเดี๋ยววืดครับเดี๋ยววืดครับเอาเน้นๆดีกว่าเอาเน้นๆดีกว่าพี่ยุทธจะได้ไม่เสียแรง อย่างเน้นไปที่การเจาะยางบริเวณขาซ้ายหน้าของนักชกไทยนะครับถีบครับซ้ายถีบ ให้พี่ยุทธเข้ามาใกล้ๆครับตัวไรนี่ตัวไรนี่ไม่เข้าใกล้ดีกว่า ขยับเดินเข้าหาครับยุทธจักกิว แม่ก็ยังเป็นเกมการดูเชิงของพยัคฆ์ดำอยู่นะครับ โยกหาจังหวะอยู่ครับยังไม่มีจังหวะเข้าทำกระแทกแย็บ สร้างระยะเรียกว่าใครจะเคลียร์ให้ล้มครับโอ้โหพี่ยุทธแม่พี่ยุทธนี่ เหนือชั้นจริงๆขยับเดินเข้าโอ้ทิ้งหมัดขวาโอ้เอากาวตายนะกาวตายนะพี่ยุทธ เดินครับเดินจี้ไปครับนี่ครับดูกระทิ้งดูกระสาวหมัดโอ้โหเป็นชุดครับหมดยกแรกครับ และนี่ครับภาพช้าจังหวะในยกแรกนะครับนี่ครับแม่เตะโดนกระจับแล้วนี่โอ้แทนที่จะเข้าไปขอโทษครับพี่ยุทธจะตามเสิร์ฟโอ้ดูพี่ยุทธแก นี่ครับพอเขี่ยล้มปุ๊บนี่แกผายมือครับเย้ยเลยครับพี่ยุทธ โอ้พี่ยุทธนี่แกเกรียนจริงๆเกรียนสู้คนนี้ไม่ได้ครับแม่สาวลิงเกิงเรา ยกที่สองครับมาดูครับว่าเกมการชกจะจบยังไงครับ พี่ยุทธแกนี่ช่วงนี้แกห้าวเป้งครับ ยกแรกนี่ทั้งยักไหลยิ้มเย้ยโอ้โหเอาทุกอย่าง ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับพี่ยุทธครับ ขยับยุทธยักษ์กิวส่วนนักชกไทยน้ำเงินนี่พยัคฆ์ดำครับ ขยับเดินเข้าหาครับพี่ยุทธโอ้โหพี่ยุทธยังขยับเดินเข้าหา โยกเตะจ่อยางมาหนึ่งทีครับเคาะไปหนึ่งทีเคาะคืนบ้างนี่ครับ โดนไปแล้วครับโดนบ้างครับ ขยับโยกโดนเตะพับในบ้างครับแม่สับกันเลยครับพับนอกพับในโดนไปเรื่อยๆเอ้าพี่ยุทธยังไม่สนยังเดินโดนอีกทีครับพี่ยุทธโดนเอาเรียบร้อยครับเอาเรียบร้อยครับเหมือนโดนรถทับครับ โอ้โห เหมือนสุนัขโดนรถทับขาครับลากพี่ยุทธ ไหวไหมพี่ ไหวไหมเนี่ย โอ้โหพี่ยุทธกอดเชือกนะครับตอนนี้พี่ยุทธกรรมการถามไหวไหมบองบองเอาไงบองพอเถอะพอจะกลับไปหาลูกเมียเรียบร้อยครับพี่ยุทธไม่เอาแล้วครับ โอ้โห โดนเตะจอยางไป4 ทีเรียบร้อยครับพี่ยุทธกู จบครับจบ โอ้โห เดี้ยงเลยครับพี่ยุทธโอ้ไม่น่าเลย โอ้ยกแรกมาทรงอย่างเก๋าเลยครับ โอ้โหพอยก2นี่โดนเตะขา4 ทีพี่ยุทธกูเรียบร้อยเลยนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะเดี๋ยว มีไฟแถมอีกนะ นี่ครับโดนเจาะยางบริเวณขาซ้ายหน้าครับโอ้พับเพียบดูขาตุ๊บปัดตุ๊บเป๋แหละ โอ้พี่ยุทธ นี่ครับโดนเตะนี่ยังนี่ครับโอ้โหขาพับเพียบเรียบร้อยเลยครับโอ้มุดเลยครับมุดเข้ารูเลยครับ โอ้โห พี่ยุทธกูแม่ยกแรกนี่ยังเกรียนนะทั้งผายมือยิ้มเย้ยหยันโอ้ทุกรูปแบบนี่ครับนักชกไทยเตะปุ๊บแล้วก็ชี้ครับแล้วก็บอกว่ามันก็เท่านั้นโอ้โหมันก็เท่านั้นจริงๆครับ โอ้โหยกแรกนึกว่าแน่ยกต่อมานี่โอ้นี่ตูนหนักตูนหนัก เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับพยัคฆ์ดำ ส.สกุลนนท์ครับเป็นฝ่ายชนะน็อกยุทธยักษ์กิวในยกที่2เท่านั้นเองอย่าเพิ่งเป็นคลิปนะมีคลิปหนึ่งอย่าเพิ่งปิดนะพี่น้อง อ่ะมวยแถมครับมวยไทยถล่มเขมรครับ27 ธันวาคมปี 2024 นะครับก็เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ นักชกไทยของเราครับนะคือสายตรวจวินอุบลครับเจอกับยุทธยักษ์กิวที่เพิ่งดูเมื่อกี้เนี่ยครับไฟนี้ชกในพิกัด70 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ สายตรวจ 20 ปีสูง 170 เซนติเมตรยุทธยักษ์กิว 36 สูง 167 เซนติเมตรครับยุทธนี่ พี่ยุทธนี่แกมุมแดงนะ36 นะพี่ยุทธนะแม่แต่แกอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจริงๆโอ้โหซ้ายไปหนึ่งทีครับเตะไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับแม่สายตรวจน่าจะนุ่มแข้งครับ แม่เตะเหมือนอะไรนุ่มๆโดนแข้งอ่ะมันนุ่มแข้ง ทีไปหนึ่งทีครับ ยุทธยังขยับโดนช่วงล่างไปครับแม่ช่วงล่างไม่ค่อยอ๋อขึ้นบนขึ้นบนโอ้โหซ้ายนี่ขึ้นสูงนี่มีเซพี่ยุทธกูมีเซแล้วตอนนี้พี่ยุทธไม่เล่นละไม่ล้อเล่นละเพราะเสียมมันเอาจริง กูไม่ล้อเล่นละซ้ายไปอีกหนึ่งทีครับ พี่ยุทธกูไม่ล้อลงเลยครับพี่ยุทธเอาเฮ้ยกรรมการไม่นับโอ้โห มึงจะใจดีอะไรขนาดนั้นใจดีใจดีงั้นเสิร์ฟนะครับตามเสิร์ฟมัดสะมัด เจอข้างไปหนึ่งทีโอดภาคได้ไม่ถูกแล้วโดนอีกทีลงนะครับ โอ้โห สายทั้งแถบครับโดนจนลงจนได้ครับยุทธจักกิวกรรมการนับครับใจเย็นๆครับบองมึงใจเย็นนะเดี๋ยวกูนับช้าๆสโลให้บองมึงใจเย็น ลุยใหม่ครับ โอ้โหโดนไปหนึ่งนับแล้วครับพี่ยุทธกูยกแรกโดนเตะขาล้มมาเลื่อนกูไม่นับ เดินครับยังเดินครับยุทธจักกิวโอ้โมโหเข้ามาเสียมมึงเข้ามาเสียมบอกกูจะเข้าทำไมกูเลือกจ้วกวงนอกก็พอแล้ว กูจะรีบเข้าทำไมขึ้นบนครับซ้ายโอ้โหซ้ายทั้งแถบเลยครับทางด้านของสายตรวจ ขยับโยกไปซ้ายขาไปอีกทีครับซ้ายล่างทำท่าไม่ดีทำท่าไม่ดีเดี้ยงเดี้ยงกรรมการต้องนับนะมึงเดี้ยงนะกูต้องนับนะบองนะนับไปเรื่อยครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับ แม่ชกมาไม่กี่นาทีครับสองนับเข้าไปแล้วพี่ยุทธกูจะรอดไหมนี่ถ้ารอดที่นี่ก็ต้องไปตายโรงพยาบาลนะดูสองโดนทีเดียวเรียบร้อยครับ โอ้โหพี่ยุทธกู โอ้โหจบเจ็บครับพี่ยุทธกู แม่ช่วงล่างนี่ เรียกว่าบรรลัยหมดแล้วครับช่วงล่าง โอ้โหโดนสั้นเล่ครับ โอ้นี่ไฟนี้เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับไม่ใช่ต้นปีเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ โอ้โหพี่ยุทธกู เดี้ยงซ้ำเดี้ยงซ้อนครับแม่สภาพครับแม่ นักชกไทยก็เมื่อสักครู่ครับเข้าไปขอโทษครับนี่ครับโอ้โหดูเงยหน้ามามองเงยหน้ามาดูใครมาดูใจกูมั่งนี่ครับ โอ้โหเดี้ยงจริงๆครับ เรียบร้อยครับแม่นักชกไทยของเราครับสายตรวจนี่ สับขาอย่างเดียวครับนี่เข้ามาขอโทษครับโอ้ จบครับจบโอ้โหเดี้ยงนอนอ้าซ่าเลยครับนอนอ้าซ่าจริงๆครับนี่ครับนอนโอ้โหนอน โอ้โหยาวเหยียดอ่ะยาวเหยียดอ่ะยาวเหยียดเกียรติพนมเปญอ่ะโอ้โหเรานอนนี่ค่อยๆทรุดลงเลยครับ โอ้ขากันนี่เดี้ยงเดี้ยงมาเลยครับสองไฟนี่ แม่น่าจะไปเช็คช่วงล่างมั้งนะหยุดนะ เรียบร้อยครับสายตรวจวินอุบลครับเป็นฝ่ายเตะขาชนะน็อกยุดยักษ์กิวเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเอง
รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ